สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่าเนาะครับมื้อนี้พามาไหว้พระเนาะไหว้พระที่ชลบุรีศรีราชานั่นเองก็เป็น เอ่อวัดเขาพระเนาะหรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสำนักสงฆ์วัดเขาพระครูนั่นเองเนาะเขาพระ พระครูเนาะ เป็นสถานที่ที่สวยงามอีหลีพี่น้องเพิ่นกะเฮ็ดสวนหย่อมเนาะอันนี้เป็นภูเขาเนาะ ที่ที่ถ่ายอยู่นี่คือยอดภูเขาเนาะเป็น ก็คือบนวัดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นสร้างอยู่ทั้งภูเขาก็มีสวนหย่อมสวยๆบรรยากาศดีมากๆเอ่อ คนที่มาไหว้พระที่มาทำบุญเพิ่นก็สิ บ่ลืมถ่ายรูปในจุดนี้เนาะสวยอีหลีพี่น้อง กล้องอาจสิบ่ค่อยคมชัดปานใด แต่ว่าสวยนี่ พระอุปคุตเนาะสวยงามอีหลีพี่น้อง สวยมากๆไม่มีคำบรรยายเลยพี่น้องพญานาคสวยงามอีหลีเป็นสีเขียวสีน้ำเงินเนาะพญานาคพ่นน้ำ แดดก็จะร้อนพอสมควรเนาะใครๆที่อยู่เมืองไทยตอนนี้น่าสิฮู้ว่าแดดร้อน ส่ำใดเนาะแต่ว่าการที่ย่างขึ้นนี่เพิ่นก็มีร่มมีร่มแล้วก็มีรองเท้าให้เปลี่ยนเนาะรองเท้าให้เปลี่ยนเพื่อว่า ใส่รองเท้าของวัดย่างขึ้นนั่นเองแล้วก็ พื้นมันร้อนเนาะถ้าสิถอดรองเท้าอ่ะ มันเดินบ่ไหวอีหลีพี่น้องมันร้อนมันร้อนทางวัดก็เลยมีรองเท้าเป็นรองเท้า คล้ายๆรองเท้าในโรงแรมนั่นแหละพี่น้องใส่ใส่ ใส่เปลี่ยนขึ้นมาเพราะว่า เหยียบพื้นมันจะได้ไม่ร้อนเนาะข้างบนนี่สวยงามอีหลีพี่น้อง มองลงไปก็จะเห็นทะเลเนาะ เห็นทะเล สวยงามจริงๆ ทะเลพัทยานี่แหละพี่น้อง ทะเลพัทยาเนาะทะเลพัทยา มองลงไปก็จะเห็นทะเลเห็นตึกเห็นโรงแรมเนาะ ใครที่อยากไปก็ไปได้สวยงามจริงๆอันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วมณี นาคราชเนาะใครชอบก็ไปขอพรกันได้เนาะ ดูใน Google ได้เลยพี่น้อง Google Map เพราะว่าผมก็บอกทางบ่ถูกแต่ว่าก็เดินทางสะดวกเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองนั่นเองใจกลางเมืองเนาะ เดินทางสะดวกเดินทางไปง่าย ขับรถขึ้นภูเขาง่ายๆสะดวกพระพุทธรูปสวยงามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศนี่ร้อนมากไม่ต้องพูดถึงแดดเมืองไทยตอนนี้ร้อน ร้อนจริงๆร้อนเหนือคำบรรยาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณที่ ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับทำอะไรก็ขอ